เรียกว่าทุกความสำเร็จของน้องมานะบ่เคยลืมคนนี้อีหลี บอสโจ บอสโจ พี่น้อง อ่ะ มื้อนี้มาขอแสดงความยินดีล่วงหน้าสำหรับน้องมานะเนาะพี่น้องเนาะ ศิลปินของสาวน้อยลำเพลินโชว์ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จของน้อง พ่อใหญ่คำผานแต่ว่าก่อนสิไปหน้ามาหลัง
ครับ
ก่อนสิเว้าว่าความสำเร็จเรื่องอีหยัง พี่น้องมาทักทายเอฟซีแฟนคลับก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่เคารพรักสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับแอดมินน้อยคนเก่าคนเดิม
ครับ พยาบาลคุณโก สุริโยบ้านทา มิตรโกไปหน้า โกไปหน้า อย่างเดียวพี่น้อง
อ่ะ ฤกษ์งามยามดี น้องมานะถือโอกาสนี้พาคุณย่าพาครอบครัวพี่น้อง เข้าศูนย์รถพ่อใหญ่คำผาน เข้าไปหยังล่ะบัดที่นี่
ห่วย ก็สิบ่ถอยรถบ่
ไปจองรถ จองรถ จะว่าเป็นรุ่นใดบ่ทันได้เปิดเผยพี่น้อง แต่ได้ยินแว่วๆมาว่าเป็นคันแรกของสาขาสกลนคร น้องมานะประเดิมให้เลยว่าซั่นเถาะ
ครับ
เห็นแวบๆ แวบๆ พ่อใหญ่ผาน เป็นรถอีหยัง
กับบ่ฮู้คือกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานนี่เห็นน้องมานะออกมาเคลื่อนไหว <coughs> มีการถ่ายเป็นภาพนิ่ง ก็คือที่ตัวหนังสือเนี่ยเขาโฟกัสที่ตัวหนังสือโบรชัวร์ ที่วางอยู่โต๊ะ ตอนแรกคิดว่าเป็นรถตู้พี่น้อง คิดว่าน้องมานะเอารถตู้บ่จังซี่นะ แต่ว่าบัดพอเบิ่งในคลิปอีกคลิปหนึ่งพี่น้อง เห็นแวบๆ สิแม่นคันนี้บ่ น่าจะเป็นฟอร์จูเนอร์ตัวใหม่ล่าสุดเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งตอนนี้ยังบ่ทันได้ สิว่าจั่งใดล่ะ ยังบ่ทันได้มีขายในจังหวัดสกลนคร นี่ถือว่าขายได้คันแรกเลย
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด
แม่น
ป๊าด ขนคิงลุก ขนคิงลุก พ่อใหญ่ผาน แล้วบ่เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ วันที่ 9 มีนา บ่ได้ยินข่าวเพิ่นว่า ถ้าเร่งได้ก็คือสิเร่งให้ทันวันที่ 9 มีนา เพราะว่าน้องสิขึ้นบ้านใหม่พร้อม พ่อใหญ่ผาน
โอ้
รถกับบ้านมาพร้อมกันบ่
เอ้า
ป๊าด ถึงโตถือว่าบ่ธรรมดา ข่อยขนคิงลุก พ่อใหญ่ผาน มันบ่แม่นราคาหน่อยๆเด้นี่
ขึ้นบ้านใหม่ แม่นบ่ แล้วก็ผูกแขนเอารถพร้อม โอ้ย อ่อนซ้อน ซึ่งจากที่เบิ่งในภาพเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เบิ่งเห็นเพิ่นโฆษณาอยู่ในโทรทัศน์ ถ้าเป็นโตใหม่ของฟอร์จูเนอร์อีหลี เกือบสองเด้ ขาด 2 ล้านอยู่น้อยเดียว
น้อยเดียว
น้อยเดียวอีหลี
สุดยอดอีหลี ถือว่าไปเรื่อยๆสำหรับน้องมานะเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่ผาน นี่ล่ะเพิ่นว่าคนสิปัง คนสิดัง พ่อใหญ่ผาน ไปอยู่หม่องใด เอฟซีแฟนคลับกะสนับสนุนตามซัพพอร์ตคือเก่า แม่นบ่ แล้วน้องเป็นศิลปินที่ไม่หยุดนิ่ง บ่มีงานจังซี่ก็หาโอกาสเปิดโอกาสให้กับเจ้าของ บ่ว่าสิเป็นรับเชิญบนเวทีนั่นเวทีนี่ หรือการออกมาไลฟ์สดเว้าจากับเอฟซีแฟนคลับจังซี่แหม บ่นอนอยู่ซื่อๆ บ่มือก่ายหน้าผากอยู่ซื่อๆ ว่าซั่นเถาะ
แม่น
ถึงสิบ่มีงานหรือว่าสิมีงาน แต่ว่าน้องก็ไม่เคยที่จะหยุดนิ่ง แล้วสิ่งหนึ่งที่น้องมานะเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ มานะลำเพลินโชว์ ข่อยก็ติดมานะเพชรบ้านแพง มานะลำเพลินโชว์พี่น้อง ทุกความสำเร็จของน้อง น้องสิบ่เคยลืมที่สิเว้าถึงคนนี้เลย บอสโจ พ่อโจ พี่น้อง ขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับ แม่นบ่ คนที่ดีใจมากกว่าน้องก็คือเอฟซีแฟนคลับที่เพิ่นให้การสนับสนุน ให้การซัพพอร์ต ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบ้านฮักที่เหนียวแน่นอีหลีสำหรับบ้านฮักของน้องมานะพี่น้อง
ขอบคุณ คนที่จะดีใจกว่า คนที่จะดีใจที่สุดคือแม่ๆ นะครับ สิ่งที่เพิ่นให้มา นี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นให้มาเพิ่นจั่งสิบ่ได้เสียดาย แล้วก็คุณแม่ แม่ๆ ก็สิได้ความภาคภูมิใจ ส่วนลูกชายก็สิได้หน้าได้ตาเด้ แต่ว่าก็ต้องรอลุ้นว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับ แต่ต้องขอขอบคุณ แล้วก็ที่สำคัญลืมไม่ได้ต้องขอขอบคุณพ่อโจ ขอบคุณทุกๆ คนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ขอบคุณครอบครัวที่คัดกรองน้องมานะออกมาเป็นแบบนี้
ศิลปินน้อย ป๊าด ถึงถูกให้ผ่าน บ่ทันได้หลายปีจักเม็ดเด้ แม่นบ่
มาหลังน้องอุ๋งอิ๋งน้อยเดียว น้องอุ๋งอิ๋งมาขึ้นบ่ได้จักกี่มื้อกี่อันสัปดาห์ตัว น้องมานะก็ตามมา เพราะว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่ได้ไปฮับอยู่ ได้ไปฮับน้องมานะอยู่จังซี่แหม
สิเว้าไปแล้วช่วงที่น้องมานะมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงตอนนั้นเนาะ เปะอยู่ในทีมปลาลูกคอกแม่นบ่
แม่น
มีศิลปินมากหน้าหลายตาอยู่ในทีมนี้ว่าซั่นเถาะ แต่น้องมานะกะจั่งใดล่ะ เรียกว่าฝ่าทุกกระแส ยืนหยัดมาได้อย่างสง่างาม จนว่ามาฮอดมื้อนี้ เห็นความสำเร็จของน้องแล้วก็ดีใจ อันนี้บ่แม่นรถคันแรก ก่อนหน้านี้น้องเคยออกรถมาแล้ว
แม่น
หนึ่งคัน แต่ว่าตอนนั้นรู้สึกว่าสิเป็นรถมือสอง
รถมือสอง
เฮาได้ออกมาแสดงความยินดีกับน้องอยู่
เป็นรถเก๋ง
เป็นรถเก๋ง
ผ่านมา 2-3 ปี กำลังสิเข้า 3 ปี พี่น้องเหลือเชื่ออยู่เด้ข้อยว่า
นี่ล่ะ น้องก็สิเป็นไปโดยลำดับ เบิ่งตามกำลังของเจ้าของ สิไหวส่ำใด สิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ อ้าว ดีใจนำ <coughs> ขนลุก พ่อใหญ่ผาน
แต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดแอดมินน้อย
แนวใด
น้องมานะถึงแม้ว่าสิบ่มีใครมีข่าวแบบว่ามาลัยแบบฟู่ฟ้า แต่ว่าก็บ่เคยน้อย
บ่เคยน้อย
เพราะว่าน้องสิว่าจั่งใดล่ะ น้องก็บ่ใครออกมาเคลื่อนไหวปานใด แต่ว่าเว้าเรื่องมาลัยมีทุกวัน แล้วก็บ่แม่นน้อยพี่น้อง แล้วก็มาลัยใน สิว่าจั่งใดล่ะ โอกาสสำคัญสำคัญ วันเกิด อีหยังจั่งซี้แหม ปิดฤดูกาล เปิดฤดูกาล
ค่ะ
คือต่ำๆ บ่ต่ำ 200,000 จักงาน แล้วบัดทีนี้บ่ว่าสิเป็นบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ที่ดิน รถจั่งซี้ เงินในบัญชีผมเชื่อว่าน่าสิพอประมาณละไป แล้วบ้านฮักเพิ่นนี่ โอ้โห สุดยอด
อันนี้มันบ่งบอกถึงความเสมอต้นเสมอปลาย ความบ่จั่งใดล่ะ บ่ฟู่ฟ้าของน้อง แม่น คือว่าไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จั่งซี้แหม แต่ว่าพอแต่ออกมาเคลื่อนไหวก็คือ โอ้โห ตอนนี้เผลอแป๊บเดียว มีบ้าน มีรถ แม่นบ่
สิได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
สิได้ขึ้นบ้านใหม่แล้ว
ตอนนั้นข้อยจำได้อยู่ น้องออกรู้สึกว่าสิเป็นวีออสมือสองสีขาว
แม่นบ่
ก็ยังได้เว้าอยู่ในคลิปอยู่ว่า ค่อยๆ เป็นค่อยๆ ไป เอาที่กำลังเราไหว เอาพอได้ขี่ไปซะก่อน บัดมีเงินมีคำ เฮาจั่งออกรุ่นใหม่ก็ได้ แล้วก็เป็นแบบนั้นอีหลี สุดยอด แล้ว สิว่างาน เวลางานวงไม่มี แต่ว่าน้องก็ไปรับเชิญ หาโอกาสไปรับเชิญ ที่จริงแล้วก็บ่แม่น มันอยู่ที่ความสามารถของน้อง เพราะว่าถ้าบ่มีความสามารถ ถ้าบ่มีหยังดีวันเถาะ ผู้สิรับเชิญ สิรับเชิญไปหยังวันเถาะ รับเชิญไปก็จ้างเด้ แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะ มันบ่งบอกถึง <coughs> สิว่าไงล่ะ ความสามารถที่ล้นเหลือ แล้วอีกอย่างหนึ่งน้องมานะเป็นเด็กที่สุภาพอ่อนน้อม ถ่อมตนพร้อมพี่น้อง
เสมอต้นเสมอปลาย
แม่น อีกอย่างหนึ่งก็คือน้องสิบ่ใคร่อวด อันนั้นอันนี้ อันนี้อันนั้นพอปานใด สิได้เห็นแวบๆ เห็นแน่ก็คือเวลามาลัยเปิดปิดฤดูกาลจังซี่พี่น้อง แอ้มฝาเฮือนพ่อใหญ่ผานแล้วเลย แต่ละครั้งว่านั่นเถาะ แล้วน้องนี่ก็คือไม่ค่อยมีดราม่า มีแน่นิดหน่อยช่วงขึ้นมาใหม่ๆ นอกนั้นก็คือฉลุยเลย เพราะว่าน้องบ่มีข่าวเสียหาย บ่มีคำเว้าคำจาใดที่มันสิให้เกิดประเด็น ประเด็นนั่นประเด็นนี้ จังซี่บ่มีเลย ก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องมานะ แล้วก็ขอให้ลูกเต้า <coughs> ลูกมานะเจริญรุ่งเรืองเหลืองเลื่อมไปหน้าซะไปเนาะ อวยพรล่วงหน้าเลย บ้านที่สิขึ้นนี่ก็ขอให้ขนเงินขนทอง เก็บเงินเก็บทอง รถก็ขนเงินขนทอง ปลอดภัยทุกเส้นทางซั่นตั๊ว
อ่ะ ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ นอกจากดีใจนำน้องมานะชัยสาวน้อยลำเพลินโชว์แล้วก็ดีใจนำเอฟซีพ่อเอฟซีแม่ผู้ที่เพิ่นให้ความฮักความหอม ให้การสนับสนุนน้องมานะชัยมาโดยตลอด เฮ้ยคำผาน
น้อย
อีหยังอีกล่ะ
ข้อยเป็นอันเอฟซีเพิ่นเด้อ ข้อยเป็นแม่ๆ เนาะ โว้ย หน้าข้อยทาแป้งบ่ทั่วพุ่นเด้
เป็นจังใด
หน้าใหญ่ล่ะเนาะ
เอาหน้า
เอาภูมิใจเด้
ภูมิใจแล้วเนาะ
โอ้ย ลูกชายข้อย ได้ออกรถออกลา รถงามคือหมู่แล้ว ก็มาจากไส ก็มาจากแรงฮักแรงเชียร์จากพ่อๆ แม่ๆ นี่แหละ เพิ่นก็เว้าได้ ได้ยิ้มได้ ได้แม่นบ่ล่ะ ลูกชายก็ได้หน้าได้ตา ผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ที่อันนี้ให้ก็ภูมิใจซั่นตั๊วน้องว่า เอา
อ่ะ จังซั่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคลิป อีกหนึ่งเรื่องราว เอามาเว้าสู่เอฟซีแฟนคลับได้ฟังกันว่าซั่นเถาะพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ